เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว skin ใหม่ของตูเลนนะครับเป็น Valor Pass Level 20 นะครับชื่อว่า Flaming Dragon Tulen นะครับผมนี่เป็นยังไงโอ้โห step footwork นี่ footwork <laughs> ก็ตูเลนนี้เป็นตูเลนสีแดงนะครับผมก็จะเล่นเซตนี้นะครับเป็นอาร์โกนี่ก่อนตัดเลือดเดเดมแล้วก็เจาะเวทแล้วก็คาถาดูดเลือดนะครับ พลังแฝงจะเป็น Holy Thunder นะครับผมเป็นพลังแฝงหลักของตูเลนอยู่แล้วนะครับผม ก็ถือว่า skin นี้สวยเอาเรื่องนะครับผมเพราะว่ามันเปลี่ยนสีชุดได้ด้วยนะครับ ก็ ท่าหนึ่ง เป็นแบบว่าลูกเหมือนกับลูกกลมๆติดไฟนะครับ สวยอยู่นะเนี่ย ก็ถือว่าเอ้ย stack ครบโอ้โห เอาตรงกันนะผมนึกถึง ulti จินนา <laughs> เอาจริงๆมันคล้าย skin จินนาร่างไฟมากเลยนะโอ้โหดึงติดบูมาว่ะ โอเคต้องก็เลเวลไปก่อนนะครับผมในช่วงแรกๆของตูเลนนะครับ นี่มีการ warp ใส่ไปหนึ่งทีน้องแกร็กเรา นี่ถ้าเอาจริงๆถือว่า skin นี้สวยเอาเรื่องเลยนะผมชอบนะครับ รู้สึกว่าอันนี้นี่ตูเลนนี่คือสวยเลยเฮ้ยโอ้โหดึงโดนนี่ไงเต็มๆ แล้วก็นี่ไงลูกบอลเกงกิโอ้โห เอาจริงเหมือน ulti จินนามากเลยนะครับเหมือนจินนา skin ไฟอ่ะกด ulti วิ่งอ่ะก็เหมือนอันนี้เลยนะครับผม ด้านบนด้านบนเฮ้ยด้านบนเยอะว่ะโอ้โห วีล่านี่ไงเอาไปกินหนึ่งที เดี๋ยวผมต้องมาช่วยด้านบนด้วยนะครับแต่ขอเคลียร์กลางก่อนนะผมจะได้เลเวล4นะครับผมถ้าไม่4ตูเลงมันก็ไม่เก่งนะครับ ซิลโอ้โหซิลเข้าสวยจัดสวยครับผมเลเวล4แล้วด้วย Attack เพื่อน I'm coming เพื่อน เก็บ stack จากมังกร โอ้โห นี่ไงโอเคเมื่อกี้นี่ ulti ใส่โอเมก้านะครับแต่แบบมันตายก่อนนะครับผม เสียดายนะครับเมื่อกี้ ถือว่าเป็น skin หนึ่งเลยนะที่ค่อนข้างสวยเอาเรื่องนะครับผม skin Valor Pass Level 20 เองนะ แล้วก็ รู้สึกว่ามีเสื้อเปลี่ยนสีเสื้อเนี่ยได้ประมาณ3สีเลยนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าสีไหนสวยสุดนะแต่ตอนนี้เนี่ยสีแดงก็คือเท่เอาเรื่องแล้วนะครับผม เฮ้ยโอ้โหมัน flick มัน ulti โอ้โห โดนเลยว่ะโดน flick ครับ ด้านบน ผมเอา sprint มานะครับเกมนี้ ด้านบนได้นะโอเมก้าลึกโอเมก้าลึกไป sprint มาแล้ว บอกเลย sprint พี่นี่อย่างเร็วเก็บ stack เรียบร้อยอัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โห บอกเลยนี่ถ้าแบบว่าไอ้ stack ทับกัน2ครั้งนี่ คงแบบว่ารอบตัวเลยนะครับผมไอ้ลูกบอลกลมๆเนี่ย เฮ้ยมันตีแดงอยู่เพื่อน ดึงมาเอ้า ทำไมดึงไม่โดน เมื่อกี้โซ่มันก็โดนอยู่นี่ โอ้โหมันไปแล้วว่ะ โอ้โหไม่ได้มั้งเนี่ยเพื่อนไม่ไหวมั้งเนี่ยซิลก็เราเพิ่งซิลเราก็โอ้โห ซิลเราเพิ่งมาครับผม ต้องถอยนะ ไม่ไหวครับ
Ground yourself.
เก็บ stack ก่อนเนาะ คือตูเลนเนี่ยต้องบอกนะครับว่าถ้ายิ่งเก็บ stack ตอนก่อน teamfight ได้เท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งดีมากๆนะครับผม เฮ้ยบวกกันอีกแล้วด้านล่าง จังหวะนี้ เอาดึงโดน ulti ก่อนเลยครับผมนี่ไงมา โอ้โหนี่มันจินนา ulti ชัดๆ ulti ตามอีกทีนึงโอ้โหไม่ถึงว่ะวีล่านะครับ เป็นไงอันเลนขอข้าวหน่อยเถอะ ปล่อยขึ้น โอ้โห แวนได้คิวนะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าเนี่ยไอ้ passive ไอ้ลูกบอลกลมๆนี่คือมันเท่มากเลยนะ คือมันเท่จริงๆนะครับ มาตอนนี้5 kill แล้วนะครับ เก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับผม ยิ่ง stack เยอะยิ่งดีเฮ้ยเล่นเลยข้างในเนี่ยมา โอ้โหมันมีโอ้โหผมโดนว่ะโอ้โหวีล่ามาอีกตายครับผมโอ้ ขิวเกิน
My power grows eternal.
โอ้โหเกิดมาแป๊บเดียวป้อมกลางป้อมกลางแตกว่ะอันเลนเหลาป้อมยับเลย อันเลน ulti ยิง ulti โอ้โห เมื่อกี้ยิง ulti ตอนที่แบบว่ามันกำลังกด ulti พอดีนะครับผม มันก็เลยไม่โดนนะ โอเคมาน่าจะเล่นป้อมกลางได้นะครับผม โอ้โหน้องอ้อยมันอย่างบูเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ดูโอ้โหโดนขัดดูด โอ้โหไม่โดนด้วยท่าหนึ่ง ต้องถอยแล้วว่ะ โอเคผมต้องรอจังหวะนะครับคือตัวเลนเนี่ยมันก็เป็น mage ตัวหนึ่งที่แบบว่า ต้องรอให้เพื่อนเข้า fight ก่อนนะครับผมถ้าตัวเองเข้าไปตรงๆใน fight แรกเลยเนี่ย มันตายง่ายมากนะครับ เพราะว่าตัวเลนเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าฆ่าได้หนึ่งตัวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไหลต่อฆ่าได้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นตัวเลนก็ระมัดระวังนะอย่าตายก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราได้ไหลก็คือสวย โอเคได้ตัดเลือดมาแล้ว อ้าวผมท่าหนึ่งไม่โดนนกว่ะ โอเค stack 4ครบ ยังไงปาท่าหนึ่งอัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โห นี่ น่าจะได้ป้อมนี้นะเนี่ย ป้อมนี้น่าจะได้นะครับ ยังไงโอ้โหมันกดเข้ามาแล้วเพื่อนเรา ulti ปากไปหนึ่งทีเอาแล้วไง ลูกบอลเกงกีมาแล้ว เข้าเลยไหม โอ้ไม่ได้เอ้ยอันเลเข้าหลังว่ะ อันเลเข้าหลัง อ้าวตายก่อน <laughs> อันเลไม่มีที่กด ulti นะครับเมื่อกี้เพราะว่าซิลมันสับมันอยู่นะมันกด ulti สวนไม่ได้นะครับ ยังไงจังหวะนี้ผม7 kill แล้ว โอ้โห โอ้ตกใจวีล่านะครับ สวยงามมากเพื่อนเก็บ stack กับแดงครับผม เนี่ยพยายามเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ด้านบนบวกกัน ด้านบนจะเอายังไงเพื่อน ขอแดงได้ไหม นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอเมก้ามา คือเอาจริงตูเลนเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเก่งนะแต่ไม่ค่อยเจอใน rank นะครับผม ใครรู้ก็บอกได้นะครับว่าทำไมคนไม่ค่อยเล่นตูเลนนี่ใน rank กันเท่าไหร่นะครับ เราเดินกับแก๊งเรานี่แหละนะครับผม แต่ผมบอกเลยนะว่าตูเลน skin นี้นี่เอาจริง คือสวยพอๆกับ skin แพงๆเลยนะ มันดูแบบมีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนเยอะแยะไปหมดนะครับ เก็บ stack ก่อนเพื่อน มาแล้วครับผม stack มาแล้วยังไงครับน้องอ้อยอยู่ๆวิ่งเข้าป้อมเฉยโอ้โหเอาดึงโดนอีก ผมต้องท่าสองเก็บ stack มาอันเลน ulti เราต้องเพนเอ้านี่ stack ทับกัน <laughs> อ้าวผม double kill ว่ะเฮ้ย โอ้ stack ทับกันแล้วอย่างเท่ครับผม <laughs> คือแบบเอาจริงๆนะผมแบบ นึกถึงจินนาตลอดเลยนะเวลาที่แบบว่าไอ้ passive มันติดเนี่ย คือมันใช่จริงๆครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยนะ เดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อนนะครับ โอเคได้เดเดมมาแล้วนะครับผม บอกเลยว่าตอนนี้นี่โคตรแรงนะครับ เก็บ stack ก่อนนะ ผมไม่เอาบูนะครับเพราะว่าผมมีบูอยู่แล้วนะ ให้ซิลไปนะดีแล้วนะครับผม โอเมก้าอยู่บน เดินตามแก๊กนะครับผมเดินตามแก๊กแก๊กดึงเราก็ combo ใส่ประเดี๋ยวตาย หาเหยื่อหาเหยื่อ โอเมก้าเดินลงมากลางนะครับเมื่อกี้ อยู่บนอีกแล้ว เอาจริงๆท่า2อ่ะสามารถเก็บ stack ได้2 stack นะครับแต่บางทีมันได้แค่ stack เดียวนะครับผมถ้าแบบ ระยะมันไม่ได้นะครับ คือเวลาท่า2จะเอา2 stack เนี่ยต้องแบบท่า2ก่อนหน้านิดนึงนะครับผม อ้าว โอ้ซิลแม่งสับเข้าไปข้างในนี่เลยเพื่อน เก็บ stack ก่อน เก็บ stack อ้าว stack มาพอดีเลยนี่ ยังไง ulti โอ้โหวีล่าบังให้ว่ะเพื่อน ผมพุ่งไป โอเค มันตาย2นะครับ น่าจะได้ป้อมบนเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะกันได้เนาะ อันเลนอยู่ล่าง วีล่าอยู่กลางอ้อยอยู่บนอ้าวอ้อยมาคนเดียวอย่างนี้ <laughs> ulti ฟินิกไปหนึ่งทีครับผมปล่อยนกฟินิกโอ้โห นี่ stack ทับกันแล้วมันเท่เหลือเกิน <laughs> <laughs> ถ้าแตกทับกันนี่มันเท่ มันเท่โคตรๆนะครับ ไป Dark Slayer เลยเพื่อน ผมว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเข้าไฟครั้งนี้ก็น่าจะชนะเลยเนี่ยเพราะว่า เขาสู้เราไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้คือบอกเลยว่าฝั่งเราโคตรแรงแล้วแต่ละตัว แวนอยู่ล่างนะครับเมื่อกี้โอเมก้าอยู่บนนะ ไปเพื่อนอ้าวโดนโอเมก้าอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โหถ้าดึงโดนนี่บอกเลยว่าเป็นศพนะครับ ปล่อยมังกรด้านบนเหรอเนี่ยไอริ
Am I not?
ไปต่อไปเรื่อยๆครับโอเมกไอเล่นตัวเลนอย่าเข้าไฟตรงๆให้เพื่อนเข้าก่อนนี่ ไป เรียบร้อยครับผม1ศพ
This feeling is intoxicating.
โอเคเฮ้ยอันเลมันหายใช่ไหมเนี่ย อันเลยืนฐานแล้วเหรอไม่สู้แล้วเหรออันเลน <laughs> 12 คิวอันเลไม่สู้แล้วอ่ะเพื่อน โอ้อันเลยืนฐานแล้วอ่ะโอ้โหนี่มีการ warp อีกโอ้โหเดี๋ยวต้องเจอคาบอนะไอ้น้องอ้อย <laughs> ดึงมันมาแก๊กดึงมันมา โอ้บ้านแตกแล้วนะครับผม นี่มีการ warp อีกยังมี warp อีกยังมีการ warp อีกขอเข้าไปเลยเถอะ <laughs> อ่ะก็อันนี้เนี่ยถือว่ามารีวิว skin ใหม่ของตูเลนนะครับ Flaming Dragon ตูเลนนะครับผมของ Valor Pass Level 20 นะครับถือว่าคุ้มนะผมว่าอันนี้ skin นี้ค่อนข้างคุ้มเลยเผลอๆคุ้มกว่าซาต้านะครับเพราะว่าซาต้าดูไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเลยนะครับผม นี่ทำ damage ไป 38.4 นี่ครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับตัดจบแบบละครไทยนะครับเพราะว่าผมปวดขี้แล้ว